สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ตอนหัวค่ำแล้วครับ ผมก็อยู่หน้าไชน่าทาวน์นี่เลยฮะนี่ไชน่าทาวน์ในยามค่ำคืนเนี่ยจะเหมือนเยาวราชที่บ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เริ่มจากด้านหน้าของไชน่าทาวน์นะก็ เป็นเสื้อผ้ากระเป๋าจุดประสงค์ของเราครับ ก็คือเราจะมาหาของกินนะ ของพวกนี้แบบ เราก็คุ้นเคยกันอยู่ฮะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไป ในโซนของกิน ไม่รู้ว่า จะมีโซนของกินหรือเปล่า แต่ไชน่าทาวน์นี่น่าจะมีโซนของกินนะ อันนี้โอ้เสื้อช้างกางเกง โอ้นี่เสื้อช้าง โอ้ made in Thailand หรือเปล่านะครับ เสื้อช้าง นี่เป็นมีผ้าบาติกด้วย คือของที่มาขายนี่แบบ มาจากแหล่งเดียวกัน ของประเทศไทยแน่เลยฮะ เหมือนกันเดะนะครับ ทุกอย่างเลย แล้วก็แน่นอนฮะยังมีของที่ระลึกด้วย นี่เกี่ยวกับ ตึกเปโตรนัสนะเยอะแยะมากมายครับ ทุเรียนมาเลเซียโดยอบังขายนะฮะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้ เนี่ยท่านผู้ชมเราเดินมาทางซ้ายมือของไชน่าทาวน์นะโอ้ของกิน เยอะพอสมควรนะครับ นี่ของแบบ อาหารจีนทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า มีอะไรน่ากินบ้าง ไก่หมุน ว้าว สุดยอดไก่หมุนนะ โอ้นี่คนต่อคิวกินเลยฮะเขา อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็มีใส่กุ้งด้วย อันนี้ขายอะไรเอ่ยเส้าเข่าหมาล่าหรือเปล่า อ๋อ เป็นแบบที่ ปีนังฮะ ไม้แล้วก็จุ่มตรงหม้อนั้น แล้วก็ราดซอสนะครับ แต่แพงกว่าที่ปีนังเท่าหนึ่ง โอ้นี่มี สไตล์แบบซีฟู้ดนะ โอ้คนต่อคิวอ่ะท่านผู้ชม เป็นสไตล์หม้อดินนะ คิวยาวมากอ่ะ โหคิวยาวขนาดนี้ ผมไม่ไหว หิวมากฮะให้รอแบบไม่ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอาหารที่แบบ เป็นจานเดี่ยวแล้วก็ สั่งข้าวแยกมาทานครับท่านผู้ชม ราคาแบบค่อนข้างสูงเลยอ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้หมดแล้วฮะ เดี๋ยวเหลือฝั่งนู้นโอ้โหตรงนู้น เยอะมากเลยไม้เสียบ เยอะมากเลยเดี๋ยวข้ามไปดูครับ ไหนอะไรเอ่ย แบบเดียวกันเลยฮะแบบ ชาบูเสียบไม้นั่นเอง ครับ ข้างๆนี้ก็เป็นแบบบาร์บีคิวนะครับ อ๋อมีย่างนะบาร์บีคิวได้ทำบาร์บีคิวได้ด้วยส่วนใหญ่ก็เป็นลูกชิ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ร้านนี้ขายอาหารไทยครับผม มีอาหารไทยมีอาหารฟิลิปปินส์ นะ ที่เป็นอาหารไทยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 13.9 ริงกิต ส่วนใหญ่แล้วเขา เป็นโต๊ะจีนฮะเหมาะแบบกินแบบหลายๆคนนะ ประมาณ2คนขึ้นไปราคาก็จะแบบ10กว่าริงกิต up หมดเลย โต๊ะนี้กินเบียร์กัน นี่ฮะ จานแบบใหญ่มาก เรากินคนเดียวก็คงไม่ไหวครับ เดี๋ยวผมไปหาแบบว่า ร้านที่เหมาะสำหรับ กินคนเดียวดีกว่า ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมไป ไชน่าทาวน์มาแล้วเนี่ยเขามีแต่แบบ กินเป็นหมู่คณะอาหารที่แบบจานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผมก็เลย เดินไปเดินมารอบๆไชน่าทาวน์แล้วเนี่ยก็ ยังไม่เจออะไรที่มันถูกใจเลยแต่ อาหารแบบว่าขายตอนเช้ากับตอนกลางคืนเนี่ยฮะ ตอนกลางคืนนี่คนละเรื่องเลยครับตอนเช้านี่ขายกันเยอะแยะมากมายเลยตอนกลางคืนกลับกลายแบบว่ามีไม่กี่ร้านที่เปิดอยู่ฮะ แล้ว ผมคิดว่าวันนี้เรากินอะไรที่แบบง่ายๆดีกว่าตอนกลางคืนผมก็มาถึงวันแรกด้วย คือว่าขี้เกียจเดินไปไกลแล้วเหนื่อยมากเลยวันนี้ผมจะกินไอ้ ข้าว Chicken fried rice ดีกว่าข้าวไก่ทอดเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะเรามากินอาหารแขกอีกวันหนึ่งแล้วกันครับ นี่ฮะร้านนี้ครับท่านผู้ชมเขาให้บริการตัวเองครับผมก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกันนะ มีแบบไก่ทอดแล้วก็มีแกงต่างๆนานาครับก็ โอ้โหดูไม่ออกอันนั้นเหมือนแกงเขียวหวานเลยฮะแล้วก็มีปลาทูอยู่ตรงนั้นด้วย เนี่ยท่านผู้ชมทั้งหมดก็16ริงกิตครับ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดราคายังไงนะ แบบว่าตักได้ ขนาดไหนก็ไม่รู้ฮะแต่ขอเอาแค่นี้พออิ่มก่อนแล้วกันนะ Thank you นี่ก็เป็นอีกมื้อครับท่านผู้ชมที่เรากินอาหารอินเดียอีกแล้วครับ อินเดียอีกแล้วเหรอนะครับ โอเค ผมจะลองชิมทีละอย่างครับว่ามันคืออะไรกันบ้างฮะ นี่ลองชิมจากนี้กันนะครับ คือ น่าจะเป็นแตงกวาทอดครับ กับข้าว หวานเจี๊ยบ ผักดอกกระหล่ำดูครับ ผักกับ น้ำซอสแกงกะหรี่นั่นเอง เราลองมาดูปลาครับ ทอดเหมือนบ้านเราทอดไปเลย ชุบแป้งทอดอ่อนๆนะ ปลารสชาตินี้แบบว่า จืดมาก มีก้างอีกต่างหาก <laughs> ต่อไปครับมากินไก่ดูบ้างครับนี่ไก่นะ ใช้มือกินเลยไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดนี่ผ่าน รสชาติเดียวกับไก่ทอดหาดใหญ่เลย อ่ะคราวนี้เรามากินข้าวกันครับ น้ำแกงเขานี่แบบว่า รสชาติ ไม่หวานก็เค็มอ่ะ แล้วก็ ทุกน้ำนี่ต้องได้กลิ่นแกงกะหรี่หมดเลยฮะท่านผู้ชม ดูตับดูบ้าง โอเค ผ่านอยู่ อร่อย เพื่อนๆดูที่ล้างน้ำยาล้างมือของร้านนี้ครับ <coughs> ขวดนี้น่าจะเป็นน้ำปลามาก่อนท่านผู้ชม น้ำปลาปลาหมึกสดซะด้วยนะ เอามาใส่แบบให้ล้างมือกัน โคตรเท่อะ โอเคแล้วตรงข้ามกับร้านอาหารอินเดียเนี่ยครับ เขาจะขายน้ำที่เป็นโหลๆไว้ฮะ ตักใส่แก้วเสิร์ฟให้เราครับเดี๋ยวผมจะลองไปชิมดูฮะท่านผู้ชม มีมะม่วงมะพร้าว น้ำมะนาวน้ำแดงๆนี่คือน้ำกุหลาบลิ้นจี่อ่ะ กุหลาบลิ้นจี่ว้าว รสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวผมขอลองน้ำกุหลาบลิ้นจี่I get rose ลิ้นจี่ one I get one ลองน้ำกุหลาบดูครับ แล้วเขาก็ยังมีของทอดขายด้วยนะ เป็นลูกชิ้นทอดต่างๆนะท่านผู้ชม นี่ One cup how much 4 ริงกิตครับผม เนี่ยผมก็ได้มาแล้วครับน้ำกุหลาบ แก้วประมาณ 22 ออนได้เนาะแก้วใหญ่เหมือนกันนะ น้ำกุหลาบนี่แบบว่า กุหลาบกับลิ้นจี่นี่ ก็เข้ากันอยู่นะท่านผู้ชม 4 ริงกิต ผมเคย เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วผมเคยไปเกาะลังกาวีอ่ะแบบนี้เขาขายแค่ 1.5 ริงกิตเองนะ ก็ถ้าเมืองหลวงมันก็จะ เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งครับ อร่อยมากนะ สวัสดีครับตอนเช้านะฮะในวันที่ 4 แล้วครับที่ผมอยู่มาเลเซียครับ ตอนนี้นะฮะเมื่อเช้าเนี่ย ผมได้เดินห่างจากโรงแรมประมาณ 50 เมตรครับเจอก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับ แต่วันนี้นะเมื่อเช้า กินก๋วยเตี๋ยวก็ยังดีกว่ากินอาหารอินเดียที่แบบ กินมาทุกวันแล้วฮะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรแล้ววันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าแต่ว่าร้านนี้โอ้โหจะมีโต๊ะให้ผมนั่งหรือเปล่าแบบคนเยอะมากเลยท่านผู้ชม แล้วเราจะกินอะไรดีเอ่ย นี่เขาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับถ้วยเล็กอยู่ที่14 ริงกิต แล้วตอนนี้ครับท่านผู้ชมผมมื้อแรกของวันนี้ฮะก็คือผมสั่งเป็ดย่างกับข้าวนะครับหรือว่าข้าวหน้าเป็ดนั่นเองเนี่ย แล้วราคาก็อยู่ที่9 เหรียญเท่านั้นนี่9 เหรียญนี่ถูกมากเลยนะ8 เหรียญนี่คือแบบไก่ข้าวมันไก่แบบธรรมดา9 เหรียญถือว่าถูกสำหรับกัวลาลัมเปอร์แล้วฮะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกันครับ นี่อาหารผมก็มาแล้วครับอันนี้เป็นเป็ดนะฮะแล้วก็กับข้าวมันนะฮะ มีน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆเหมือนที่ไทยเลย แล้วก็น้ำซุป นี่ครับน้องคนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็วันหยุดเขาบินมา น้องชื่ออะไรครับผม
อ๋อผมชื่อปังคุงครับ
ชื่อปังคุง ปังคุงงั้นผมเจมส์แล้วกันต้องมีคนเล่นมุกนี้เยอะแล้วแน่เลยนะ
ได้เจอกับสาวๆเยอะ
โอ้โห
สาวๆชอบบอกว่าต้องการเจมส์
ต้องการเจมส์นี่มีมุกซะด้วยนะ น้องเขาเป็นคนไทยแล้วก็มาเที่ยวที่นี่คนเดียวด้วยใช้เวลาว่างวันหยุดมาเที่ยวมาเลนะ เรียนอยู่ซะด้วยนะเรียนอยู่ม.ไหนครับ
ผมเรียนอยู่ธุรกิจบัณฑิตครับ
ธุรกิจบัณฑิต ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะฮะ ที่จะไปที่ ถ้ำบาตูนะฮะ ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 7 ริงกิต หรือว่าไปกลับอยู่ที่ 12 ริงกิตด้วยกันครับ ซื้อบัตรนี้ซื้ออยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะ เดินทาง 1 ชั่วโมงนะฮะประมาณนั้น 1 ชั่วโมงนะครับ โหท่านผู้ชม ตอนนี้ฮะผมเข้ามายังเทศกาลเนี่ย คือวันนี้เป็นเทศกาลด้วยแบบคนเยอะมากเลยอ่ะ โหปกตินี่คนไม่เยอะขนาดนี้ครับ มาได้เวลาเหมาะเหม็งเลย ที่หน้างานนะเขามีการแจกนมให้เรากินด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองดูฮะ เป็นยังไง I want one โอเค thank you โหได้นมมาแล้ว เป็นอย่างนี้เลย โอ้ยหกหก แล้วก็ต้องกินนะ แบบนี้ โอเค thank you ไม่น่าจะใช่นมวัว This goat milk
Yes.
โอ้ goat milk เป็นนมแพะครับ
They bake the dry tea, ah.
อ๋อ เป็นนมแพะสดๆครับ เนี่ยเขาแจกหน้างานนี้เลย โอ้โอ้ thank you และเวลาเรา เข้ามาแล้วเราก็ต้องทำให้เหมือนชาวบ้านชาวช่องกันบ้างฮะ นี่ฮะปานิปุรีแบบว่าช็อกโกแลต โอ้โหปานิปุรีนี่ทำแบบว่าเป็นของหวานได้ด้วยนะ แล้วคนแบบว่าต่อคิวกันเยอะมากเลยท่านผู้ชมดูดิ
நத்தம் என்று சொல்லி
โอ้โห
நேரமாக ஆக அதிகமான பால் குடங்களும் இந்த வண்ண வண்ண மயில் காவடிகள் இல்லையா?
คนอย่างกับ มด สุดยอดเลย แล้วดูรองเท้าต้อง
வண்ண மயிலோன் வண்ண மயிலோன் மயில் காவடிகளை வாங்கி அவனுடைய அருள்
ถอดไว้ที่ หน้าบันไดด้วยรองเท้านี่แบบ มั่วตัวสเปซส ปะไปหมดเลยอะ
கிடைக்க வேண்டும் என்று சொல்லி பக்தர்கள் எத்தனையோ வண்ண வண்ண காவடிகளோடு
ท่านผู้ชมดูดิคนเขาวางแบบรองเท้าแบบ ผมว่าต้องมีหายอะ มีทั้งพังมีทั้งหายโหรองเท้าทั้งนั้นเลยอะแต่ผมแบบว่าเลือกที่จะไม่ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ดีกว่า เราถือไปดีกว่าท่านผู้ชม แต่ถ้าเขาให้ไม่ให้ถือเข้าไปเนี่ย ผมคงไม่เข้าแล้วนะ นี่คือทางเข้าครับ คนเยอะมากเลยอะ
உள்ளானவன் முதலில் இரண்டு.
வேதத்தில் நான்கானவன், நமச்சிவாயவன் ஐந்தானவன், இன்பச் சுவைகளுக்குள் ஆறானவன், இன்னிசை வளங்களில் நிறைந்தவர் என்னுடன் ஓடிவாடி என்று பாடுகிறார். ஆக இந்த அறிமுகத்துக்கு பிறகு ஒரு அருமையான பாடலுக்கு பிறகு நாம் வருவோம்.
โอ้ยดูหนักมากเลยเนาะ ดูดิข้างหลัง โอ้ แล้ว โอ้เรามีเต้นด้วยอ่ะ ตอนนี้ท่านผู้ชมผมก็ได้ขึ้นบันไดแล้วครับ272ขั้นครับโอ้ย แล้ววันนี้อากาศร้อนเลยนะ โอ้ ด้านหน้าครับด้านหน้าของผมท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูว่า คือมีคนเขาแบกเสลี่ยงอันเนี้ยเราขึ้นไปยังยอดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยโอ้โห นั่งหอบเลยท่านผู้ชมคือใจต้องรักจริงนะที่ทำแบบนี้ได้อ่ะ เยี่ยมมากอ่ะ เดี๋ยว ดูหน้าคนแบกหน่อยฮะ ย่อแบกนี้ขึ้นบันได272ขั้น ทำได้ไงนี่ โอ้ ขึ้นไปสักประมาณ10ขั้นแล้วก็ นั่งพัก
ก็ผมมองว่าไม่เยอะหรอกประมาณเนี้ย
นี่ดูดูดูโอ้เซ สุดยอด โอ้ <laughs> Are you happy? You happy? Not happy? Oh, strong. <laughs> ผมเจอ เด็กคนนี้ How old are you? How old? 10 years old. Oh, so strong. <laughs> ดูฮะเด็กเขาก็ยังแบบว่า ความใจรักในศาสนาฮินดูเนี่ยอันแรงกล้าเนาะ เดินแบกขึ้นมา แค่ผมแบบว่าเดินแบบ ไม่ต้องมีอะไรแบกอ่ะ ก็เหนื่อยมากแล้วท่านผู้ชมดูดิ ดูข้างล่างโอ้โห เดินมาแบบว่าเกือบถึงแล้วฮะ เนี่ยท่านผู้ชมคนนี้เขามีแบบว่า เงินเหรียญแบกไว้ที่ไหล่ด้วยอ่ะ คือเพิ่มน้ำหนัก โห นี่ต้องทรงตัวกับน้ำหนัก ด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็ ถึงเรียบร้อยครับ มีภรรยาช่วยอยู่ด้านหลัง นี่คือจุดบนสุดเลยนะครับของเทวสถาน โห ในงานเทศกาลนี่ยาวไปถึงถนนใหญ่ตรงนู้นเลยรถติดด้วย คนเยอะมากวันนี้ พอขึ้นมาแล้วก็ฮัลโหล <laughs> นั่งพักผ่อนกันเต็มเลย เหนื่อยกันเลย Good healthy <laughs> นี่ดูคนแบก โอ้โห ทั้งทีมงานนี่นั่งเหนื่อยกันหมดเลยฮะ This one how many kilo? Yeah, 50 50 ฮะโอ้ว้าว 50กิโล50กิโลนะครับ More than 50 โอ้มากกว่า50กิโลนะท่านผู้ชม คุณผู้ชมฮะแล้วก็ด้านหน้าของผมนี่แบบว่า คือเราเดินขึ้นมาบนเทวสถานแล้วใช่ไหม แต่ยังไม่จบฮะ ยังมีอีกนะ มีอีกนิดนึงอยู่ตรงนั้นนะเนี่ยฮะโอ้กลิ่นนมแพะนี่ฟุ้งกระจายหมดเลยฮะ ที่เขาแบกไว้บนหัวนี่คือนมแพะแน่เลยอ่ะเนาะเดี๋ยวลองถามสักคนดู
กลิ่นนมมาถึง
Excuse me, this your head is a goat milk inside? What inside? Milk, goat milk. อ๋อใช่ครับ ข้างในคือนมแพะนะครับ ที่แบกแบกกันอยู่ Thank you ครับผม แบกขึ้นบันไดไหมแล้วก็เข้าเทวสถานเข้าไปบูชานะฮะ ส่วนผมเดี๋ยวผมจะขึ้นบันไดตรงนั้นไปอีกฮะ นี่ครับคือจุดบนสุดนะฮะที่จะสักการะนะครับ คนแบบแน่นมากเลยฮะ โอ้โห คือมองไม่เห็นด้านในเลยฮะ